กอดหมอนข้างจ้า กอดหมอนข้างเตียงตามานอนกอดอายสุขใจหลายคือนอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าอายมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อหน้าอายจะยำนอกนี่นอนกอดแต่หมอนสุขแขนอบแทนตัวอายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากออกแขนกายชายเอ๋ยชายอยากกอดอายคือกับกอดหมอนอยากกอดอายคือกับกอดหมอน ป่านในน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายมือได้แม่เสียวอนวอนเสียงสะลอนโหอยู่โหมาโอเคน้องอายเอ๋ยอายอย่าลาอย่าให้ทาดนพอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วนอขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน เอ๊ะ บ้านไหนนออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายมือได้แม่เสียวอนวอนเสียงสะลอนโหอยู่โหมาโอเคเนาะอายเอ๋ยอายอย่าลาอย่าให้ทาดนพอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วเนาะขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน ขอบคุณค่ะ
สวดสวดให้น้องยูกิเพ็ญผกานะครับผม
วอนสวัสดีจ้า <laughs> หยอก หยอก
เอารู้อยู่ ไอ้ก็ ไม่ได้ว่าอย่างนี้แหละบอสจุกแล้วรอกันเนาะ ฮะ อีหยังก่อ
ยังก่อใหญ่
ยูกิ
จ้า
อยู่ในห้องหนูมีหมอนขางอยู่บ่
มีหมอนขางสีน้ำตาล
กอดหมอนขางบ่ยามนอน
ก็ บอกอดแต่ผักกอด
กอดถ้าผากอดยังอยู่บ่
ยังคันหายนี่หายเลยเด้ นอนบ่หลับแท้
โอ้ย ไอ้คือสีเศร้าไปหาซีดโบท็อกแล้วล่ะเศร้าไปหาแป้งร้อนแล้วล่ะ
เป็นยังไง
เฮ็ดเจ้าไงทรงมกคือผ่ากอดหนูจังสิอยากกอด
ผ่ากอดนู้นสะอาดอยู่
สะอาดอีหยังกุยมาคัก
กุยจังไหนมันเป็นกินเขาด้วยล่ะ
<laughs> กินน้ำนมก็จังเด็กหน่อยหัวตะเกิดนี่แหม่ ตะด่วนไปผ่าพื้นนี่
ตั้งแต่ฟอสาม ตอนนี้อยู่ม .4 แล้ว
จุดเริ่มต้นคือเอาผ้าพื้นนี่เฮ็ดหยัง
จุดเริ่มต้นคือมีผากอดตอน อนุบาล 3
ไม่ใช่ หมายถึงว่าผ้าพื้นนี้เอาไปทำอะไรเอาไปซับน้ำมูกหรือว่าน้ำตาหรือ